ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกกว่าเติมเอง นี่เลย WP Shop เติมถูกปลอดภัยไร้ refund หากใครสนใจติดต่อได้ที่เพจ WP Shop หรือลิงก์ที่อยู่ด้านล่างคลิปได้เลยนะครับผม เอาละครับผมก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะ ChinX Channel นะก็วันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกม FC24mobile นะ วันนี้นะผมจะเสริมทีมด้วยงบ 1,254 ล้าน นะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า งบค่อนข้างที่จะมหาศาลนะแล้วก็เป็นข่าวดีนะผมสำหรับสายเมเนนะที่ชื่นชอบผมหรือว่าอยากดูผมเล่นเมเนเนี่ยผมจะกลับมาเล่นแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผมจะซื้อตัวอะไรบ้างนะครับ เข้าไปดูที่ตลาดเลยนะครับ ต้องบอกกันเลยนะผมแผนที่ผมจะเล่นนะครับใน เมเนนะหรือว่า head to head เนี่ยผมจะเล่นเป็น 4-3-3 นะครับคนถามว่าทำไมถึงไม่เล่น 4-1-2-1-2 Narrow หนึ่งเลยนะครับผมไม่ถนัดแผนนั้นนะครับ เวลาผมมาเล่น head to head เนี่ยมันค่อนข้างที่จะเล่นลำบากนะผม2เลยนะครับ อยากเล่นเอ็มปัปเป้ร่างตัวใหญ่นะครับ ผมก็เลย จะเล่น 4-3-3 Holding นะครับ ตัวแรกนะผมที่ผมจะเสริมนั่นก็คือโรนัลโด R9 ตัว UT เอ้ยตัว TOTY นะผมไอคอน TOTY ตัวนี้เลยนะครับ ผมจะจัดเป็นเม็ดเทานะตัวนี้ก็ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงเลยนะผมอยู่ที่ 190M นะครับ ตัวที่2นะผมจะจัดเป็นเอ็มปัปเป้ม่วงนะครับ หลายคนถามว่าทำไมถึงไม่เอา เอ็มปัปเป้แดงไปเลยล่ะพี่ คำตอบคือเงินไม่พอครับผมตังไม่มีนะผมก็เลยจะจัดเป็นเอ็มปัปเป้ม่วง นะครับ ตัวต่อมานะผมปีกขวาของเรานะผมเป็นทางด้านของจอร์จเบสนะผมตัวนี้ อยากเล่นมานานแล้วนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยผมเคยบอกว่าผมไม่ชอบตัว ปีกที่มันตัวเล็ก นะครับ แต่ว่าด้วย speed ต้นหรือว่าการจบสกอร์ความคล่องแคล่วเนี่ยแม่ปฏิเสธไม่ได้จริงๆ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่แพงด้วยนะครับสำหรับเม็ดแดง ผมก็เลยจะจัดเป็นทางด้านของจอร์จเบสมานะผมตัวต่อมานะผมไวการ์ดนะผมหลายคนถามว่าทำไมไม่เอาโรดี้มันจะมี2คำตอบโรดี้ผมเคยเล่นแล้ว นะครับ คำตอบที่ 2 คือเดี๋ยวโรดี้ UTOTY มาโรดี้ตัวล่าง Wild Card นะครับผมอาจจะราคาตก ผมก็เลยหนีมาทางด้านของรายการก่อนนะผมแล้วก็รายการเนี่ยถามว่าแย่ไหมไม่แย่เลยนะครับ เล่นรหัสน้องมาหรือว่ารหัสคนดูมาเนี่ย บอกเลยว่าตอบโจทย์นะผมแซะบอลดีมากนะครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ที่ 140M นะครับตรงนี้ตัวต่อมานะผมโมดิตนะผมโมดิตเนี่ยก็ over อย่างเดียวเลยนะส่วนตัวก็ไม่ได้ชอบมากนะผมแต่ว่าเอา over นะ over 95ตัวต่อมานะผมแบ็กซ้ายนะผมเตโอนะผมทำไมถึงเลือกเล่นเตโอร่างนี้ ตัวร่าง UTOTY เนี่ยถามว่ามันดีไหมดีครับผมแต่ว่าตัวนี้เนี่ยก็มี speed ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วนะผมก็เลยมาเอาตัวนี้แล้วก็ราคาถูกด้วยนะผมอยู่ที่ประมาณ100กว่า M นะครับตรงนี้ ตัวต่อมานะผมฟานไดอันนี้ขาดไม่ได้ ทำไมหลายคนถึงถามว่าไม่รอ UTOTY มานะผมถึงตอนนั้นถ้าเราอยากเล่นเราค่อยเปลี่ยนก็ได้ครับผมตรงนี้ผมจะเอาฟานไดมาก่อนนะลูกรักลิเวอร์พูลนะครับตัวสุดท้ายนะครับดอนดารุม่านะผมตัวนี้ ประหยัดงบอย่างเดียวเลยนะผมประหยัดงบแต่ถามว่ามัน safe ไหม safe ครับผม top เมเนเขาเล่นกันเยอะนะครับสำหรับตัวนี้ดอนนารุม่า ส่วน2ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดผมเล่นแนโร่ผมก็จะเอายอนครับไปเล่นนะครับส่วนเบอร์ดิงแฮมเนี่ยก็ประหยัดงบ นะผมก็จะเล่นเม็ดส้มถ้าเกิดผมเล่นแนโร่นะแต่สุดท้ายแล้วผมไม่ได้เล่นผมก็จะปัดตกไปนะผมสำหรับ2ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาซื้อกันก่อนเลยนะผม ตรงนี้เนี่ยผมก็จะซื้อเป็น91นะผมแก๊สโซฮอล์ไม่ใช่อันนั้นราคานะผมเอ้ยอันนั้นน้ำมัน จะเล่นมุกหลงเอง ตัวที่2นะผมก็จะเป็นทางด้านของเอ็มบัปเป้ม่วงนะผมเอ็มบัปเป้ม่วงก็จะ อัพราคาขึ้นมานะใครจะขายก็มาขายนะผมตัวนี้ ตัวต่อมานะผมจอร์จเบสนะผมตัวนี้ก็จะตั้งเป็นราคาต่ำไว้นะครับ ราคายิ่งถูก มันยิ่งคุ้มนะครับตัวต่อมานะผมรายการนะผมก็ ตัวต่ำไว้นะผม103 135แล้วกัน135ตอนนี้มีตัวออกเรียบร้อยแล้วนะผม ตัวต่อมานะผมเป็นโมดิตนะผมโมดิตก็เป็น154แล้วกันนะผมประหยัดงบนะผมประหยัดได้ก็ประหยัดนะ แล้วก็เฮอร์นันเดสนะผมเฮอร์นันเดสก็ ตั้งไป1127นะผม รุ่นใหญ่รุ่นโตเขาต้องประหยัดเงินนิดนึงนะผมเงินไม่ค่อยพอเท่าไหร่ ตัวต่อมานะผมฟานไดนะผมฟานไดเม็ดแดงนะผม137นะครับตรงนี้ ตัวต่อมานะผมดอนนารุม่านะผมก็ ราคาก็195ไป ก็จะเหลืองบอยู่ประมาณ40M นะผม 40M เนี้ยเดี๋ยวเอาไว้อัพราคาเผื่อมันมีคนมาดักเพิ่ม นะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวเราจะตัดไปตอนที่ผมได้ตัวนักเตะ โอเคครับก็ตอนนี้เนี่ยเราได้กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมตอนนี้ผมซื้อครบหมดแล้วนะครับต้องบอกเลยนะผมตอนนี้ผม stream อยู่ด้วย รอมาตั้งแต่6 โมงยันตอนนี้3 ทุ่มรอมาตัวเดียวเลยนะผมฟานได นะครับผมเพิ่มราคาเนี่ยไปแต่ละตัวเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับจาก 40M เนี่ยเหลือ 10M นะครับเงินเก็บที่เหลืออยู่นะตรงนี้เนี่ยก็จะเอาไปเทรนนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะหมดงบไปเท่าไหร่เดี๋ยวกดรับเลยนะครับผม ตรงนี้นะผมใช้เงินไป 1,248 ล้านนะครับก็จะได้ทางด้านของ R9 เม็ดเทานะผมรายการเม็ดแดงโมดิตเม็ดแดงเอ็มบัปเป้เม็ดม่วง เบสเม็ดแดงนะผมดอนนารุม่าเม็ดแดงเฮอร์นันเดส เม็ดแดงแล้วก็เวอร์จิลฟานไดเม็ดแดงนะครับ ไปเดี๋ยวเราเอาไปเสริมทีมกันเสริมทีมในที่นี้ของผมเนี่ยผมก็จะเอาพวก R9 พวกอะไรมาตีเม็ดด้วยนะไม่ใช่จบแค่นี้นะครับผมแต่ว่าเราจะเอาลงมาใส่ทีมก่อน เอาแบบสวยๆก่อนสวยๆก่อนเอา R9 ลูกรักไป ลูกรักไปนะผม อุ้ยเอาแล้วเป็นไรอ่ะ R9 ลูกรักไปแล้วนะผมแล้วก็ เปลี่ยนนะผมโมดิตนะผมโมดิตลงมาโมดิตลงมานะครับ เอาเวลันนะผมเอาเวลันก็ เปลี่ยนเป็นจอร์จเบสนะผมตัวนี้นี่ นะฮะ ซอนเนืองมินนะผมซอนเนืองมินนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะผมเอ็มปาเป้ นะฮะเม็ดม่วง แม่ตัวนี้ แล้วก็ ทางด้านของ ตัว CDM นะครับ CDM ก็ต้องเป็นทางด้านของรายการ นะครับ ตรงนี้เลยเนาะ แล้วก็ มาข้างหลังนะผมตัวนี้บอกเลยว่ารอนานชิบหายเลยนะผมนั่นคือฟานไดนะผมโอ้โหกว่าจะได้มานะผมเลือดตาแทบกระเด็น นะผมตัวต่อมานะผม LB นะผม LB ก็เป็นทางด้านของเตโอเฮอร์นันเดสนะครับตัวนี้ ตัวสุดท้ายที่จะลงทีมของผมนั่นก็คือดอนนาลูม่านะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยก็จะได้ over มา98นะครับแบบยังไม่ train เลยนะแบบเพียวๆนะครับคราวนี้นะครับ เรามาทำการอัปเกรดโรนัลโด R9 กันดีกว่านะครับผมก็จะมีมัดเคอยู่เนี่ย11ตัวนะครับเดี๋ยวเรามาตี R9 กัน เริ่มจากเม็ดเทาไปเม็ดเขียว นะครับตรงนี้ มาแล้วนะมาแล้วนะเฮ้ยเริ่มมีเม็ดว่ะเม็ดเขียวไปเม็ดฟ้านะครับ มาแล้วเม็ดเขียวมาเม็ดฟ้าว่ะ ของจริง นะฮะ ใช้ตัวละเม็ดพอ 100% ส่วนเม็ดม่วง ถ้าถามผมนะไม่อยากเสี่ยงนะครับผมก็เลยใช้เป็น 100% นะเดี๋ยวความเสียหายมันจะเพิ่ม เม็ดม่วงใช้2ตัวไป นะครับผม นี่ R9 โคตรสวยนะเริ่มสวยแล้วนะ over 100แล้วนะแต่ยังไม่จบเท่านี้ มันต้องสุดว่ะ R9 เม็ดแดงว่ะ นะฮะ101 โอ้โหของแท้ ของแท้นะครับตรงนี้ก็เป็นอาณาแดงถามว่าจะทำยังไงให้มัน over 98จริงๆเนี่ยอัพเม็ดตัวลูซิโอกับบัลลัก ได้แล้วนะแต่ ผมจะทำการเสี่ยงดวงครับผม เอามาร์เคลาโน ยัด20 เปอร์ นะครับ ยัด 20% ประหยัดงบหรือไม่ประหยัดงบจะเจ๊งหรือไม่เจ๊งมาดูกันตรงนี้เขาบอกว่า พี่แหลมเนี่ยจานแหลมเนี่ยเขาตีบวกได้ค่อนข้างเทพเลยนะครับผมเพราะงั้นขออนุญาตยืมหลวงพี่ขอนิมนต์หลวงพี่มานะผม หลวงพี่จานแหลมมา 20% หลวงพี่ ไป โอ้ไม่ติด โอ้ ไม่ติดว่ะ ไม่ติดว่ะ รอบแรกไม่ติดว่ะ รอบแรกไม่ติดทำไงดีวะเนี่ย โอ้ไม่ติด โอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่ามัดเคตัวนี้ก็เดี๋ยวได้เพิ่มมานะผมได้เพิ่มมาอีกประมาณ3ตัว มันจะแจกมัดเคมานะผมตรงนี้ก็ไม่เป็นไรถือว่าเอาคอนเทนต์แล้วกัน ดวงไม่มีจริงๆว่ะ ดวงไม่มีจริงๆว่ะส่วนดูเด็กตรงนี้นะผม มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12ตัวนะผมจะตีไปทีละตัวก่อน นะครับผมจะตีไปทีละตัว เอ้า ตีทีละตัวเสือกติด ลุงงี้กูมาตีตรงนี้ดีกว่า 10% เนี่ย 20% ทำไมไม่ติดวะกูงงว่ะ กูงงว่ะแชท <laughs> อ้าวได้ตัวเม็ดส้มมานะผมโหเสียดายอยู่นะเสียดายอยู่ที่ว่า เม็ดแดงมันไม่ติดไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็ตรงนี้เนี่ยก็ได้99นะครับได้99แล้วนะตรงนี้เนี่ยก็เดี๋ยวเรามา up skill กัน นะผมเรามา up skill กัน ก็เอ็มบัปเป้เนี่ยผมจะ up เป็นสายฟ้านะครับเดี๋ยวผมก็จะเอามัดเคเนี่ยมาตีอีก นะช่วงนี้มัดเคมันมีขายอยู่นะผมก็จะเอามัดเคเนี่ยมานะผมซื้อดองไว้นะแล้วก็ โรนัลโดเนี่ย ผมก็จะอัพเป็นสายฟ้านะผมแล้วก็อัพเป็นโต้กลับ นะครับ อัพเป็นโต้กลับตรงนี้นะครับแล้วก็ ตรงนี้นะครับ จอร์ดเบสนะครับผมตัวจอร์ดเบสเนี่ยก็จะอัพเป็นทางด้านของสายฟ้าเหมือนกันนะครับผมความคล่องแคล่ว นะ ผมรู้สึกว่า พวกปีกพวกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมี speed นะครับผม อัพไป นะครับแล้วก็ รายการนะครับผมอัพเป็นทางด้านของโล่นะรายการโล่ นะครับตรงนี้กองกลางตัวปักหลักนะตรงนี้ แล้วก็ทางด้านของโมดิตนะผมโมดิตก็จะเป็นตัว playmaker สำหรับทีมผมนะครับนะตอนนี้ก็จะอัพเป็นทางด้านของจ่ายแล้วผมเป็นตัวทำเกม นะครับ แล้วก็ ตัวต่อมานะผม บัลลักส้มบัลลักส้มก็จะอัพเป็นทางด้านของ โล่นะผมหรือว่าจ่ายก็ได้แต่ว่า อัพจ่ายดีกว่าวะอัพจ่ายก็เพิ่มการส่งบอลเข้าไปแล้วกันนะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของ ฟานไดนะผมฟานไดก็ไม่ต้องพูดถึงเลยนะผมอัพเป็นทางด้านของโล่อยู่แล้ว นะครับตรงนี้ นะ แล้วก็ ตัวสุดท้ายเอ้ยตัวรองสุดท้ายนะผมเป็นเตโอ นะผมเตโอผมจะอัพเป็นสมดุลแล้วกันนะครับผมชอบ แบ็กซ้ายแบ็กขวาแบบสมดุลนะครับตรงนี้อัพไป นะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะผมดอนนะผมตัวนี้ก็มีอย่างเดียวเลยนะผมอัพ skill อันแรกนะครับผมการพุ่งตัวนะผมตรงนี้ อัพไป นะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการเสริมทีมในวันนี้นะผมต้องบอกก่อนเลยว่าการเสริมทีมในวันนี้เนี่ยมันยังไม่จบนะครับเพราะว่าเป้าหมายของเราเนี่ยคือการขึ้น top serv หรือว่ามีชื่ออยู่บนกระดาน กระดาน rank เมเนนะก็เป็น rank top โลกนะครับ over ที่ผมต้องการจริงๆคือ101นะครับของกิจ TY นะครับก็เดี๋ยวเราจะต้อง ติดตามกันต่อไปนะผมว่าผมจะอัพ over ยังไงหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงตัวนักเตะหรือเปล่านะผมก็ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบนะผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรนั้นนะผมรอติดตามกันไว้แล้ววันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ